สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Kaiser ครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำการลง dungeon guild ของวันเสาร์ นะครับส่วนตัวละครที่จะใช้นั้น รบกวนให้ทุกท่านกลับไปดูคลิปของวันอังคารไม่ก็วันพุธนะครับผมก็ใช้ตัวคล้ายๆกันคือหนึ่งมีตัวลด damage สองมีตัวลดเกราะสามตัวทำ damage สี่ตัว heal ห้าตัว key อันนี้เพิ่มมาตัว key ครับคือตัวที่ต้องใช้ ในการสกัด skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอเคเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่า Seven Knight ของวันนี้มันมี skill อะไรบ้าง Seven Knight ของวันนี้ก็คือ ทหารเผด็จการน้ำแข็งสไปค์นะครับผม
Judgment Day is
skill ของเขาก็คือแช่แข็งเรา หมู่นะครับแช่แข็งหมู่ ตัวที่จะสกัดดาวรุ่งของการแช่แข็งหมู่ได้ก็คือตัวนี้เลย อ่าเราสามารถหาฟาร์มได้ใน map ปกตินะครับ อ่าลาเนียนี่
I'll freeze you to death.
คือตัวนี้จะมีกัน อ่า เขาเรียกว่ากัน frost หก turn ครับผมคือ ต่อให้ตัวนั้นมันฟาด frost มาเท่าไหร่ก็ก็ไม่แข็งครับแต่ตัวนี้ผมมีแค่ห้าดาว
I'll
คือกันได้สี่ turn ดังนั้นผมจะไม่แข็งสี่ turn โอเคนะ อ่าส่วนตัวนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่ไหนหาได้ตรงนี้เลย เข้าไปที่เข้าประจนภัย ไปที่ map นี่เลยครับ หกขีดสิบนั่นเอง drop ตั้งแต่สี่ดาวห้าดาวและก็หกดาวครับถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้หกดาวไปเลย โอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเราก็จะไปลุยกันเลย อ่าสงครามชิงปราสาทปึ๊ก
Strength here.
ตัวนี้เป็นตีปราสาทแบบง่ายนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะยาก อ่าจะได้ที่ตีได้เยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบดูครับดูคนในกิวผมก็ตีได้สี่ห้าแสน นะฮะ ดังนั้นผมจะตีได้น้อยก็ไม่แปลกนะครับผมคือพวกนี้เขาเก่งกว่าผมอีก นะฮะ โอเคเราเตรียมตัวเข้าไปเลยครับผม อ่าปรับเป็นทีมที่หนึ่งครับผม ตัวแรกก็คือตัวที่ลด damage ของฝ่ายตรงข้ามลดเกราะของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยอันนี้ผมเอาไปตัวเดียวเลยคือเรเชลนั่นเอง ตัวที่สองคือตัวลบ buff พระลบ buff ได้นะครับ heal ได้ heal หมู่เพราะว่า skill ของสไปซ์เนี่ยจะเป็นโจมตีหมู่ นะครับผมแล้วก็ตัวทำ damage ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัว key ก็คือตัวที่ไปป้องกัน skill น้ำแข็งของ อ่าสไปซ์ครับผมโอเคเราจะเอาสไปซ์ไปด้วยนะครับเพื่อความรุนแรงนะครับผมเพราะว่ามันเลเวลสี่สิบแล้วก็บวกห้าด้วย ไปเราเริ่มกันเลย เรียกสไปซ์ออกมา เล่นแบบง่ายนี้ไม่ต้องซีเรียสครับผม monster ตีเฉยๆก็ตายครับ นะ ตบเฉยๆก็นอนแล้วฮะเห็นไหม โชะโชะแค่ไม่ต้องใช้ skill เลยครับ อ่าโจมตี ดาเนียผมยังเป็นห้าดาวอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้บวกด้วยนะ เดี๋ยวว่างๆก็จะทำให้เป็นหกดาวอยู่เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ อาทิตย์ละครั้ง โอเคสา skill มูให้ตัวข้างหน้าตายให้หมดครับ นั่นแหละตูมตายหมดเสร็จแล้วก็ลด damage มัน แช่แข็งฉันเลยไม่ได้แดกกูหรอก ลด damage ลดเกราะ โจมตีเดียว ไม่ได้แดกกูหรอก นี่ โจมตีเดียวแรงๆอัดเข้าไปโอ้โห อ่ะฮิวหน่อยฮิวหน่อยเดี๋ยวลาเนียจะตายซะก่อนครับถ้าลาเนียตายได้หมดกันพอดี ถ่วงเวลาไว้ครับถ่วงเวลาไว้อย่าให้ turn ผ่านไปเร็วครับ โดนซับแล้วปุ้ม หายไปหนึ่ง turn อ่ะลด damage ไป ลดเกราะไป ลด damage พรวดเรียบร้อย turn ที่สองแล้วครับผมเข้าสู่ turn ที่สองแล้ว เราต้องรีบทำ damage ให้เยอะๆครับ ตู้หมื่นกว่า เอาไงล่ะเอาไงล่ะหมื่นกว่านะมึง ลาเนียมี skill อะไรแรงๆมั้ง turn ที่สองแล้วนะครับตอนนี้ พยายามประคอง turn ให้นานที่สุด เพื่อถ่วงเวลาให้ใช้ skill รัวๆครับผม อืมแช่ไปกูไม่แข็งหรอกสอง turn กันได้สี่ turn เฟ้ย ถ้าลาเนียหกดาวเนี่ยเราจะกันถึงหก turn เลยทีเดียวนะครับผม หก turn นี้ไม่ใช่น้อยๆนะฮะก็คือทำ damage ได้อีกเยอะเลยครับ นี่แน่ โดนสับ โตกลับไปสับมันนี่แน่ ตอนที่สามแล้วครับ อือหือสับไปเถอะเกิดที่สามแล้ว buff ของลาเนียก็จะหมดแล้วครับผม เออสับมันได้แสนสี่อยู่ครับ เออ สับมัน เออ สับมันอีก โอ้ยา ลดเกาะเอ้ยลด damage ด่วน นี่ เอาตาย ลาก่อย ได้แสนเจ็ดแล้วครับผม เพี้ย เธอต่อไปนี่เราจะติดฟอสกันแล้วนะครับถ้ามันปล่อย skill น้ำแข็งออกมา หวังว่าเราจะไม่ติดนะครับ อ่า คนที่ติดตัวแรกเลยก็คือเอ่อแม่นางที่ลบ buff ได้นะครับผมพระเจ้าจอร์จ สองแสนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไม่ติดโชคดีจัง เออไฟหน่อยเป็นไง อืม เสียบเสียบเสียบ อืม ซับเข้าไป โอ้ยอย่าอย่าตาย ตัวฮิวก็ยังแช่แข็งอยู่ครับผม หมื่นห้าสับเข้าไปครับเฮ้ยตัวฮิวฟื้นแล้ว เอาลบบัฟเฉย มันใช่เวลาไหมเนี่ยเอื้อกตายมู กำครับตัวลบบัฟผมเอามาทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่เหลือสักตัวครับผม โอ้โหโดนเก็บทีละตัวแล้วครับ ลด damage มัน ยังทันครับยังทันยังลด damage ได้ เจอ finish เข้าไปภูมิสี่พัน เออตาย เธอดีสิบแล้ว เหลือแต่พวกสี่สิบสู้กัน ซับเจ็ดพัน มี skill อะไรใช้ให้หมด เออแข็ง มึงอย่าเพิ่งระเบิดซุปเปอร์สยาสิ ตูม โอ้ จบครับผม หลักๆก็คือมีตัวลางเนี่ยแล้วชีวิตจะดีขึ้นแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ skill ลด damage ห้ามหลุดเด็ดขาด จำไว้นะครับผมห้ามหลุดเด็ดขาดหลุดแล้วก็จะเสียชีวิตอย่างที่ผมเป็นนะครับผม โอเคเราจะจบคลิปนี้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ